มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ณเดชน์ต้องยอมไฮโซพกจัดใหญ่นะคะ บอกรักอั้มกลางเมือง ณเดชน์ว่าเล่นใหญ่แล้วนะคะ ล่าสุดค่ะเจอหนุ่มไฮโซหวานใจซุปตาอั้มพัชราภาอย่างพกพรประภา อาจต้องหลบฉากไปเลยค่ะ เพราะว่าพ่อคุณเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์แบบจัดเต็ม ชนิดเวอร์วังอลังการมาก ด้วยการขึ้นป้ายบอกรักสาวอั้มกลางกรุงนะคะ เรียกได้ว่าใครที่เดินทางไปไหนในกรุงเทพระหว่างขึ้นทางด่วน จะต้องพบเจอป้ายบิลบอร์ดบอกรักอั้มพัชราภาอันเบอเริ่มเทิมค่ะ พร้อมข้อความว่าอั้มครับผมรักคุณ บวกกับดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่อีกหนึ่งช่อเต็มๆนะคะ ยอมใจในความทุ่มความเปย์จริงๆจ้า จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ต้องได้ฤกษ์ดีสละโสดซะแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ